บ้านแห่งรัก บ้านแสนอบอุ่น บ้านปลูกศรัทธา บ้านยูเต๊ะ
ขอเรียนเชิญครูมานนะครับ ขึ้นมาในช่วงของยูเต Talk นะครับโอเคบิสมิลลาห์นะครับผมอ่ะอันนี้ก็มาอยู่ในช่วงของบ้านยูเต
ครับ
Talk นะครับผมก็จะเป็นการพูดคุยในเรื่องของที่มาที่ไปของบ้านยูเตว่าจุดเริ่มต้นนั้นเป็นยังไงนะฮะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
มุสลามรอห์มตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ขอความสันติสุขความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่มาร่วมงาน Give to Go นะครับ Give to Go
ครับผม Give to go
แปลว่าอะไรนะครับ
ให้เพื่อเติบโตครับครู
ให้เพื่อเติบโตนะครับให้เพื่อเติบโต ทำไมให้เพื่อเติบโต
ใช่ครับ
บางไฟอิฟรู้ไหมครับว่าให้เพื่อเติบโตเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
อ่ายังไม่ทราบเลยครับคุณครูมานครับ
ฮะ ให้เพื่อเติบโตเนี่ย
ครับ
นะครับเหมือนกับว่าเราทุกคนเนี่ย มามีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมให้ อาคารเรียนของเรานั้น
ครับ
สำเร็จลุล่วง
อืม
อนาคตของเราก็คืออะไรนะครับอนาคตของเราก็คือเด็กลูกหลานของเราเนี่ยที่จะมีอนาคตข้างหน้า
ครับ ครับ ครับอืมฮัมดุลิลละครับ
นะครับ และฟาอิฟรู้ไหมว่าเด็กๆเนี่ย นะครับสิ่งที่ควรที่จะมีในลูกหลานของเรามากที่สุดเนี่ยคืออะไร
ครับผม เอ่ออิสลามนะครับครูหรือว่ายังไงครับ
แน่นอนที่สุดนะครับอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ย
ครับผม
เป็นสิ่งแรกนะครับเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องให้กับลูกหลานของเรา
ครับผม
เพราะว่าอิสลามเนี่ยแหละนะครับที่จะนำพาชีวิตลูกหลานของเรานั้น
ครับ
ไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้อง
อืมฮัมดุลิลละ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมอบให้กับลูกหลานของเราทีนี้พอเวลาอิสลามเนี่ยถ้าเราจะมอบอิสลามให้กับลูกหลานของเราเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมี ปัจจัยต่างๆที่จะเสริม
ครับ
นะครับเพื่อสร้าง ลูกหลานของเราเนี่ยให้มีอิสลามในตัวของเขา นะครับตอนนี้ที่เรากำลังทำนี่ก็คือ
อืมสำคัญมากๆครับ
ก็คืออะไรนะครับ
ปลูกปลูกฝังใช่ไหมฮะครู
คือการปลูกฝังแต่สิ่งที่จะมาเสริมมาช่วยในการปลูกฝังลูกหลานของเราสิ่งที่เราต้องการคือ
ครับผม ครับผม
อาคารเรียน
อาคาร ใช่ฮะ
นะครับทีนี้เมื่อกี้บังไฟอีฟ
ครับผม
นะครับบังไฟอีฟเนี่ยตั้งคำถามว่า บ้านยูเต๊ะเนี่ยนะครับเกิดหรือว่ากำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ฟาอิฟอยากจะรู้
หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ
แล้วก็ หลายๆท่านก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ครับผม
เพราะนั้นอยากจะเท้าความสั้นๆนะครับเท้าความสั้นๆ ให้กับพี่น้องได้รับรู้นะครับว่าบ้านยูเต๊ะเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ย แถวนี้ทั้งหมดนะครับถ้าพี่น้องไม่ใช่คนแถวนี้
ครับ
พี่น้องจะ ไม่เคยเห็นนะครับว่ามันเป็นสภาพของสวนแล้วก็เป็น
อืม
บ้านที่ยังไม่ได้มีการก่อสร้างติดต่อกันแบบนี้
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะนั้นตอนนั้นเนี่ยบ้านยูเต๊ะเนี่ยกำเนิดขึ้นมาจากเด็กไม่กี่คน
อืม
นะครับกำเนิดขึ้นมาจากเด็กไม่กี่คนซึ่ง มาเรียนกันเนี่ยโดยใช้บ้าน นะครับโดยใช้บ้านเนี่ยเป็นสถานที่จัดการศึกษา
อืมครับ อืม
อันนี้เราจะบอกว่า
ครับ
เป็นการ จัดการศึกษาที่ใช้ต้นทุนต่ำ
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถจัดการศึกษาได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีโรงเรียนก่อน
<laughs> ครับ อืม
แล้วทำไม เราใช้คำว่าบ้านยูเต๊ะ
อ่า อันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วครับคุณครูครับ
อะฮะ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมใช้คำว่าบ้านยูเต๊ะจริงๆแล้วเนี่ยที่เราใช้คำว่าบ้าน
ครับ
เราไม่ใช้คำว่าโรงเรียนก็เพราะว่า เราอยากจะให้มีการเรียนการสอนเนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้าน
อ๋อ อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมเข้าใจแล้วฮะ
นะฮะ เพราะว่าเราใช้เนี่ย ว่าบ้านเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการบ่งบอกว่าที่บ้านยูเต๊ะเนี่ยเขาใช้บ้านในการเรียนการสอนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางไฟอีปีปีหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มี เยาวชนหรือว่ามีหนุ่มสาวมุสลิมของเราเนี่ยที่ไปศึกษาอยู่ในต่างประเทศกลับมามากมาย
อืม ครับ ใช่อัลฮัมดุลิลละห์ใช่ครับ
นะฮะกลับมามากมายจนกระทั่ง โรงเรียนที่ สอนศาสนาเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับ
ครับ
พวกเขาเหล่านั้นได้ละ
อืม
เพราะว่ามันมีจำนวนมาก
ครับ ค่อนข้างเยอะ ใช่ฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าบ้านยูเต๊ะเนี่ยเป็นต้นแบบ นะฮะต้นแบบก็คือ เรามาจัดการเรียนการสอนในบ้านของเรา
อืม
นะฮะทุกบ้านมีการเรียนการสอนจริงๆแล้วเนี่ย เด็กเนี่ยที่เกิดมาเนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้หรือโรงเรียนแรกของเขานี่ก็คืออะไร ก็คือบ้าน
บ้านครับ ครับผม
นะฮะก็คือบ้านอยู่แล้วนะครับเด็กจะเรียนรู้จาก
ครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
นะครับสิ่งรอบข้างเราจะเห็นนะเด็กเมื่อเริ่มเรียนรู้เนี่ย
อืม
เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยมากกว่านอกบ้าน
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่อยู่กับผู้ปกครองเนี่ย มากกว่าคนอื่นๆเพราะนั้นเด็กเนี่ยจะเรียนรู้ได้จากคนที่อยู่ใกล้ตัว
อืม อืม การซึมซับใช่ไหมคุณครู
นะเพราะนั้นคำว่าบ้านยูเต๊ะเนี่ย มันก็กำเนิดขึ้นมานะครับจากเด็กสิบกว่าคนเนี่ยกลายเป็นเด็กยี่สิบ
อืม
สามสิบจนกระทั่งในยุคนั้นไม่รู้ไฟอิทันหรือเปล่าว่า
ครับ
บ้านยูเต๊ะเนี่ยมีเด็กเป็น นับร้อยคนเนี่ยซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าบ้านเนี่ยจะสามารถ
โอ้ยทำดุลละ รองรับได้
รองรับเด็กได้ทั้งร้อยคน
หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ
อ้าวแล้วทีนี้มีแต่บ้านแล้วก็เด็กร้อยคนไปเรียนกันตรงไหน่
ใช ครับผม
นะคนก็จะตั้งคำถามอีกว่า มีแต่บ้านแล้วเด็กร้อยร้อยคนเด็กเยอะแยะเนี่ยไปเรียนกันตรงไหน เมื่อก่อนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้บ้านโต๊ะจูเนี่ย
ครับ
จะเป็นเรือนทรงไทยใต้ถุนสูง
อืม
เดี๋ยวถ้าพี่น้องมีโอกาสนะเชิญชวนพี่น้องไปดูบอร์ดที่เด็กๆเขาจัดนะฮะ
ครับ
เป็นบอร์ดนิทรรศการที่เล่าที่ไปที่มาของบ้านยูเตะ
อืมเรามีโชว์ที่งานนี้ด้วย
นะครับ เราก็อาศัยการเรียนอยู่ตามใต้ต้นไม้ตามใต้ต้นกล้วยหรือแม้แต่ถนนเนี่ยถนนที่พี่น้องกำลังเดินอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นสถานที่เรียนของเราได้
บางคนมองภาพไม่ออกครับครู
ฮะ คนมองภาพไม่ออกคนจะมองว่าไอ้การที่เด็กเรียน
ครับ
ข้างนอกเนี่ย สมาธิของเด็กมันไม่มีหรอก
ครับ
แต่สมาธิของเด็กอาจจะน้อยลงก็จริง
ครับ
แต่ความสนุกความสุขของเด็กเนี่ยมันมีมาก
อ่าอันนี้สำคัญมาก
มันมีมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมาทั้งวัน ทีนี้พอมาเจอนะครับมาเจอไอสถานที่ที่ว่าเรียนกันใต้ต้นไม้แล้วก็
ครับ
มัน
บรรยากาศธรรมชาติ
อากาศมันปลอดโปร่ง
ใช่ฮะ
นะอากาศมันปลอดโปร่งเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบผ่อนคลาย
อืมใช่
นะครับผ่อนคลายเพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยถ้าพี่น้องคนไหนมีลูกเนี่ยพี่น้องจะรู้เลยว่า
ครับ
ในช่วงที่เด็กเขามีความสุขมีความผ่อนคลายเนี่ย เราให้อะไรนิดเดียวเนี่ยเขาจะ
อืม
เยอะ แต่ในขณะที่เด็กเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เขากำลังเครียดหรือว่าสมองของเขาไม่ต้องการรับเนี่ย
อืม
ให้ยังไงให้เยอะขนาดไหนมันก็ไม่เข้าไปอยู่ในตัวของเขา
อัลฮัมดุลิลละใช่ใช่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นภาพความทรงจำที่เราได้ทำ
ครับ
เราได้ทำแล้วก็เราก็เห็นผลของมันถ้าใครอยู่กับเด็กเนี่ย ใครเข้าใจเด็กจริงๆเนี่ยจะเห็นผลตรงนี้เลย
ครับ ใช่
นะครับเพราะว่าห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วแล้วเจอกันเนี่ยอย่างเราไปโรงเรียนฟาฮิบเข้าตอนสมัยเรียน
ครับผม อืม ครับผม
ประถมเข้าโรงเรียนกี่โมง
โอ้ประมาณแปดโมงครับครู
แปดโมงเลิกกี่โมง
สี่โมงเย็นฮะ
สี่โมงเย็นเราอยู่กับสภาพแบบนั้นยิ่งบางโรงเรียนที่เขาเป็นโรงเรียนที่มีแต่ตัวอาคารไม่มีสนามเนี่ย
ไม่ได้เห็นภาพธรรมชาติเลย
ไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเลย
ครับครู
นะมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
เขาไปเนี่ยพาลูกไปโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งผู้บริหารโรงเรียนนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าเหมือนกับสนิทสนมกับกับเพื่อนของผม
อืมครับผม
เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้สอนลูกของ เพื่อนของผมเนี่ย สักคนหนึ่งทำไมไม่พามาโรงเรียนล่ะ
อืม ครับ
แต่เพื่อนคนนี้เขาก็บอกว่าผมจะพามาโรงเรียนได้ไง ต้นไม้สักต้นหนึ่งก็ไม่มีให้ดู
นั่นเหรอ
นะฮะอันเนี้ยมันเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งว่า
ครับ
พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พระองค์สร้างมนุษย์มาเนี่ยพระองค์ให้ สภาพแวดล้อมเนี่ยที่มนุษย์เนี่ย
ครับ
อยู่แล้วก็มีความสุขอยู่แล้วเกิดประโยชน์
อืมทำได้ละ
นะพระองค์ก็มอบต้นไม้มอบทะเล
ครับ
มอบอะไรหลายๆอย่างอย่างทะเลเนี่ย
ครับ
เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็เป็นไงละ
โอ้ยผ่อนคลายมากเลยครับครู
ผ่อนคลายมีความสุข
ครับ
แต่สิ่งที่มันอยู่ในทะเลล่ะ
อืม
มันก็คืออาหาร
ครับอืม
นะครับมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยให้มา
ครับผม ครับ
อันนี้ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์พระองค์รู้ดีว่า
ครับ
มนุษย์เนี่ยขาดทะเลไม่ได้หรอก
<chuckles> โหน่าจะมีผลกระทบเยอะมาก
ใช่ไหม มันจะมีผลกระทบนะหลายๆอย่างเราไม่ใช่ว่ามีทะเลเอาไว้
ครับผม เล่นอย่างเดียว <chuckles>
เอาไว้ไปเล่นอย่างเดียวเอาไว้ไปหาความสุขแต่สิ่งที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยมหาศาล
ใช่ ครับ อัลฮัมดุลิลละ
มันเป็นเขาเรียกว่าทรัพยากรทางอาหารที่มนุษย์ต้องการทั้งสิ้น
ใช่ครับ อืม
นะฮะเพราะนั้นพระองค์เตรียมไว้ให้กับพวกเรานี่ด้วยกับความเมตตาของพระองค์เนี่ย
ครับ
ทีนี้เราจะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ไง
อืม
เราก็ต้องมาศึกษาศาสนา
อื
ทีนี้พอเวลาเราเรียนกันข้างนอกเนี่ย
ม ครับ
รอบตัวเราเนี่ยเป็นสื่อได้หมดเลย
อืม
นะฮะรอบตัวของเราเนี่ยเป็นสื่อ
ครับ
เป็นสื่อยังไง เป็นสื่อตรงที่ว่าต้นไม้ก็บ่งบอกได้ถึงผู้สร้าง พื้นดินก็บ่งบอกได้ถึงผู้สร้างหรือยืนยัน นะครับเป็นเพื่อนยืนยันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มนุษย์ทำไม่ได้หรอกมนุษย์คิดไม่ได้หรอก นะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีผู้สร้าง
อืม
รอบตัวเราเนี่ยเราบอกกับเด็กๆว่าเอานักเรียนหามาสักชิ้นหนึ่งดิ ที่มันเกิดขึ้นมาเองอยู่ๆมันผุดขึ้นมา
อืม
กลายมาเป็นสิ่งนั้นน่ะ เห็นไหมนี่คือสื่อใกล้ตัวที่ เขาเรียกว่า เด็กเนี่ยจับจับภาพหรือว่าเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด
อืม
เราบอกว่าคนเนี่ยเดินผ่านใช่ไหม คนเดินผ่านเนี่ยรบกวนสมาธิของเด็ก
ครับ
แต่ในขณะที่คนเดินผ่านเนี่ยเราสอนเรื่องศาสนาให้กับเด็กได้
ครับ
เอาสอนยังไงอะไฟยิบไฟยิบลองคิดที่สอนยังไง
คนเดินผ่านใช่ไหมฮะ
ฮะคนเดินผ่านเนี่ยสอนกับเด็กได้
โอ้โหหลายๆคนนี่จริงคิดไม่ออกนะครับครู
แต่คิดไม่ออกอ้าวคิดไม่ออกผมจะลองบอกให้
ใช่ฮะ ครับผม
ถ้าเราไปดูกุรอานที่ลุกมานสอนลูกเนี่ย
อ่า
แม้กระทั่งเดินเนี่ยลุกมานยังบอกว่าลูกว่าอย่าเดินให้มันเร็วเกินนะ
อื
อย่าเดินให้มันช้านะให้เดินมันพอดี
ม ครับผม
มันเสริมบุคลิกภาพและสุขภาพที่แข็งแรง
อืม อืมทำเดือนละ
อันนี้ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อว่าแม้กระทั่งการเดินเนี่ย
ครับผม
อิสลามก็มีคำพูดมีคำสอน
ครับ
นะอ้าวแล้วสอนอะไรได้อีก สอนเรื่องของเอารอ
อืม
เออเนี่ยคนเมื่อกี้ผ่านไปเนี่ยเขาไม่ได้ปกปิดเอารอเนี่ย
ครับผม
ในอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์ให้ปกปิดเอารอ
ครับ
แต่คนคนที่ผ่านไปเมื่อกี้
ไม่
นี่คือสิ่งที่เด็กเห็นภาพแล้วเด็กก็จะจำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนน่ะคิดว่าไอ้โรงเรียนเนี่ย
โอ้โหอันนี้นี่ชัดมาก อืม
มันเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องมีไม่ใช่
อืม
นะโรงเรียนเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายเลยก็ได้เหมือนกับบ้านยูเต้เนี่ยเปิดมายี่สิบสองปี
อืม ครับผม
เพิ่งมีโรงเรียน
<laughs> อัลฮัมดุลิลละห์
นะ ยี่สิบสองปีเพิ่งมีโรงเรียน อ้าวแล้วทำไมล่ะถึงเรียกโรงเรียนเออเมื่อกี้ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง
ครับผม
อ้าวแล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนเราส่วนมากนะเวลาเราเรียกบ้านยูเต้เนี่ย
ครับ
เราจะไม่ใช้คำว่าโรงเรียน
อืม
แต่เราจะใช้คำว่าศูนย์
อ่าใช่
นะฮะ
ไม่ใช้คำว่าโรงเรียน
เพราะว่าอยากจะบอกกับพี่น้องว่า เออ การที่เด็กมาเรียนรู้ศาสนาของเราเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงเรียนอย่างเดียว
อืม
เป็นบ้านก็ได้
ครับ
เป็นศูนย์ที่ที่เอาเด็กๆหลายๆคนมารวมกัน
มารวมกัน
แล้วมาพูดคุยกันในเรื่องของอิสลามก็ได้
อืม
นะฮะ
ครับผม
และอย่างหนึ่งเนี่ย คำว่าเป็นโรงเรียนทีนี้เมื่อก่อนมีคนถามว่า อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นบ้านยูเตะล่ะมันดูเหมือนกับเป็นสิทธิ์ของยูเตะล่ะ
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง
จำกัดหรือเปล่า
ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องว่า
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเด็กที่มาเรียนกับเราเนี่ยยี่สิบสามสิบคนเนี่ย
ครับ
เขาไม่มีโรงเรียนหรอก
ครับ
เขาไม่รู้จะเรียกยังไงแต่เด็กนะเด็กความที่เด็กก็คือเด็ก พอเวลาไปโรงเรียนน่ะเพื่อนก็บอกเขาเรียนอยู่โรงเรียนนั้นเขาเรียนอยู่โรงเรียนนี้
อ่า ครับ
ใช่ไหมเขาเรียนอิสลามิยาเขาเรียนรวมอิสลาม
ครับ
ครูและของเราอ่ะเรียนอยู่โรงเรียนอะไร ถ้าเราบอกว่าเราเรียนอยู่โรงเรียนเราก็ตั้งชื่อนะแรกๆ
ครับผม
เอาโรงเรียนนั้นโรงเรียนเพื่อให้เด็กเนี่ยไปตอบกับเขาได้ว่า
เรียนที่ไหน
เราก็มีโรงเรียน
<laughs> ครับ
ใช่ไหม แต่พอเวลาเรามานั่งคิด
ครับ
พอเราตอบไปว่า โรงเรียนสมมุติว่าเราตั้งชื่อโรงเรียนขึ้นมา เด็กเขาก็จะไปเถียงกันอีกไปต่อว่ากันอีกว่า เขาเดินเข้ามาแถวนี้ไม่เห็นมีโรงเรียนเลยมีแต่ต้นกล้วยมีแต่ต้น
บ้านทรงไทย
ใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นบ้าน
ครับ อืม
เด็กจะเห็นภาพเลยแล้วเสร็จแล้วทำไมเราใช้คำว่ายูเตะล่ะ
อืม
ก็เพราะจุดนี้เป็นจุดยูเตะเนี่ยเป็นตระกูลเก่าในทางควาย
อืม
ถ้าใครเนี่ยบอกว่ายูเตะเพราะว่าอันนี้ขอย้อนความไปเลยตั้งแต่ ยุคปู่ย่าตายายเนี่ยแม้กระทั่ง
ครับผม
พ่อของโตจูเนี่ยนะหรือว่าป๋าของโตจูเนี่ยก็คือผู้ใหญ่หวัง
ครับผม อืม
นะฮะคือคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ย
ครับผม
ผู้ใหญ่หวังยูเต้เนี่ยแหละ
ครับผม
ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับ
มันเหมือนมันเป็นที่รู้จัก แล้วผู้ใหญ่หวังเนี่ยเป็นคนที่นำหลายๆอย่างเข้ามาทำให้ทางควายเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก็คืออะไร
อืม
อย่างเช่นโรงเรียน
อืม
สะพานหรือว่าอะไรต่างๆทั้งทั้งที่การทำงานของผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจะ
ครับ
เข้าอำเภอทีหนึ่งบางทีต้องเดินทางโดยการพายเรือเนี่ย
คง
เป็นวันๆเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นที่รู้จักว่าถ้าบอกเด็กไปคุยกันบอกว่าเขาเรียนอยู่ที่บ้านยูเตะออกเขารู้เลยบ้านยูเตะอยู่แถวไหน
โอ้โหนานมาก อืมครับ
ทีนี้ไอ้ชื่อเนี่ยพอเรียกจนติดปากเนี่ยตามกันมา ตามกันมาแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยความรู้สึกเนี่ยความผูกพันกับเรื่องเก่าๆที่เราได้ ทำกันมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะ ลืมเลือนไป นะครับมันก็จะลืมเลือนไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
เราเลยคิดว่าชื่อเนี่ย น่าจะเป็น เป็นสิ่งที่มันเป็นเพราะมันเกิดมากับความความประทับใจอ่ะมันเหมือนกับมันเกิดมากับการเริ่มต้นของเรา
อืม ครับผม
เราก็เลยอยากอยากใช้ชื่อนี้ทีนี้พอเวลาใช้ชื่อนี้แล้วเนี่ย คนก็มองอีกว่ามันจะเป็น ตระกูลหรือเปล่าวะ
อ่า
มันจะไม่เป็นส่วนกลาง
ครับผมจำกัดหรือเปล่า
เราก็เลยมาคุยกันว่า จริงๆชื่อหรือว่าสิ่งที่มันบ่งบอกอ่ะ มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของการพิสูจน์ความจริง
อืมครับผม
เราก็เลยต้องทำให้เขาเห็นว่า ไอ้การบริหารของบ้านยูเตะมันไม่ใช่ว่าเรายึดทรัพย์หรือว่าสิ่งที่เราได้ขอจากพี่น้องมาเนี่ยมาเป็นของยูเตะ
อืมครับผม
เราทำไงอ่ะเราก็ทำให้เห็นความโปร่งใส แม้กระทั่งอย่างแรกที่เราทำและทำสำเร็จไปแล้วก็คือ การตั้งมูลนิธิขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้คำว่ามูลนิธิศูนย์อบรมบ้านยูเตะ อาคารนี้มันก็เป็นของส่วนกลาง
ครับ
ถ้าเกิดมูลนิธินี้เกิดล้มขึ้นมา มูลนิธินี้เขาจะถูกระบุไว้ว่ามันจะตกเป็นของใครเป็นของมัสยิด
อืม
เป็นของที่ไหนที่ไหนที่เป็นของส่วนกลาง
อืม
เพราะนั้นมันจะไม่มีการสืบทอดมรดก
อืม
นี่คือข้อพิสูจน์เรื่องแรกเลยที่เราทำให้เห็นละต่อไปเนี่ยถ้าลูกหลานบ้านยูเตะเนี่ยไม่อยากให้ใครว่าเราเนี่ยไปยึดสมบัติของอัลลอฮ์มาเป็นของตระกูล
ครับผม ครับผม
ลูกหลานบ้านยูเตะก็จะต้อง
ครับผม
มีอีหม่านที่เข้มแข็งทำให้เขาเห็น
อืม
นะครับทำให้เขาเห็นว่าไอ้นี้มันไม่ใช่ของตระกูลถึงแม้ชื่อของมันจะบ่งบอกแต่ที่เราคงชื่อนี้ไว้ก็เพื่ออะไร เพื่อให้คนเนี่ยถามหาที่มา
อืม
นะ
ชัดเจนมาก
ถามหาที่มาว่าเอ้ยทำไมมันมาเป็นยูเตะ
อืม
และอย่างหนึ่งว่าอยากจะให้ลูกหลานเนี่ย ตอนนี้กำลังคนที่มีส่วนร่วมกับการก่อร่างสร้างตัวของบ้านยูเตะเนี่ย
ครับผม
ก่อร่างสร้างตัวของบ้านยูเตะเนี่ย ยังอยู่กันครบ
อืม ทำดีละ
ช่วยกันเขียนประวัติ การเป็นมาของบ้านยูเตะไม่ได้ว่าเขียนเพื่อเราที่เราจะเรีย เราจะโอ้อวด
ครับ ครับ
แต่เขียนเพื่อให้รู้ว่าที่มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ความประทับใจใน ในการเกิดขึ้น แล้วก็กำลังดำเนินอยู่บนความสำเร็จเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นแรงกระตุ้นให้เราเนี่ยรักษาไอ้ความดีต่างๆต่อไป
อืมฮัมดุลิลละครับ
นะครับ อันนี้ก็คือที่มาคร่าวๆ
ซึ้งซึ้งมาก
จริงๆถ้าไฟอีฟอยากรู้ที่มาบ้านยูเตะ
ครับผม
นั่งคุยกันสักเดือนหนึ่งก็ได้
น่าจะเป็นหลักสูตรใหญ่
นะ เป็นหลักสูตรแล้วก็แนวคิดบ้านยูเตะเนี่ยทำไมถ้าจะว่ากันในยุคนั้นนะเราตั้งมาสองสามปีที่เราบอกว่ามีเด็กเป็นร้อยไม่ใช่ว่าเราคุยโอ้อวดนะ
ๆโอ้ ใช่อันนี้
แต่ทำไมตอนนั้นเป็นที่ยอมรับที่ยอมรับก็เพราะว่าแนวคิดบางอย่างมันต่าง
ใช่
เราพยายามคิดไม่ใช่ว่าคนอื่นคิดไม่ดีนะ
ครับ
คนอื่นก็คิดดีอยู่แล้วแต่เราพยายามทำให้เห็นข้อแตกต่างแล้วก็ ความง่าย นะครับความง่ายอย่างเช่นที่ได้บอกอ่ะ สื่อการสอน นะครับสื่อการสอนเนี่ยหรือว่าสิ่งต่างๆที่คนเขาคิดไม่ถึงอ่ะ
ครับผม อ่า
ว่าสอนข้างถนนสอนใต้ต้นไม้มันจะดีเงี้ย
โอ้โหฮัมดุลิลละ
แต่เราคิดได้ว่าดี เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
ครับครู
นะฮะบางนัดเตือนแล้วโอ้โหบางไปอีฟบอกว่าห้าสิบนาทีได้ไหม
<laughs>
นะบางนัดเตือนอีกห้านาทีเอง บางนัดต้องไปถามคนข้างล่างว่าจะให้ลงหรือยังต้องไปเดินถาม
โอเค อ่า งี้ครูมานฮะ
นะครับ
ไหนๆเหลืออีกห้านาทีละขอครูมานนิดนึง พอดีครูมานอ่าวาดฝันเกี่ยวกับ อาคารหรือว่าเกี่ยวกับบ้านยูเตะยังไงบ้างสักห้านาที
หมายถึง
ในอนาคตวาดฝันเกี่ยววาดฝันเกี่ยวกับอนาคตของยูเตะ
คืออาคารเนี่ยที่มานะครับที่มาของอาคารนี้ใช่ไหม
ครับผม
ที่มาของอาคารนี้ก็คือหลังจากที่ทุกที่เนี่ยมันมีการขยับขยายครัวเรือนพื้นที่เรามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับผม
เพราะนั้นพื้นที่เราไม่เหมือนเดิมมันจำเป็นต้องมีอาคารรองรับ
อืม
นะครับอาคารรองรับเด็กเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ความกว้างพื้นที่มันกว้างเนี่ย
ครับ
มันมันทำให้เด็กเนี่ยมีพื้นที่ในการขยับขยายแต่ตอนเนี้ยมันบ้านบ้านก็จริงแต่ว่า
อืม
ความเขาเรียกว่าพอบ้านยูเต๊ะเนี่ยมีกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยมันจะต้องมีศูนย์
ใช่
ใช่ไหมอย่างเช่นบรรยายเงี้ยบางทีถ้าเราไม่มีอาคารบางทีฝนมามันก็เกิดความยากลำบากเด็กก็เหมือนกัน
ครับ อ่า ใช่ ใช่
บางทีถ้าถ้าเด็กมันเยอะๆเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีอาคารฝนตกเนี่ยเด็กก็
อืม
นะฮะมันก็มีอุปสรรคหลายอย่างเลยเราคิดว่ามีอาคารเนี่ยมันก็เหมาะสม
เกิดอุปสรรค อัลฮัมดุลิลละ
ส่วนแนวคิดที่เราเคยทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ จะใช้ในทางอื่นได้ทีนี้อยากจะบอกที่มานิดนึงก็คือ
ครับผม
ฮัจยีดาวูดเบญญาพลเนี่ยนะครับได้
ครับ
เสนอขายที่ให้ในราคาถูก
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์อีซาก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการหาทุน
อืม
จริงๆเนี่ยอาจารย์อีซาคือตัวหลัก
ครับ
ในการระดมทุนแม้กระทั่งยอมทำคลิปทำอะไรกับเด็กๆเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่ออะไร
อืม ครับ
คือทำทุกวิถีทาง
ครับ
นะทุกๆวิถีทางเพื่อที่จะให้ทุนมาได้ทุนมาในการก่อสร้าง
ครับ
เราก็รอการก่อสร้างมานานจนกระทั่ง
อัลฮัมดุลิลละห์
เราก็ได้
ฮัมดุลิลละห์
ปักเสาเข็ม
ฮัมดุลิลละห์
นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วก็
ใช่ครับ
เมื่อ ฮัจยีดาวุฒเนี่ยเขามอบที่ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าขายในราคาถูกแหละ
ครับ อืม
นะฮะเราก็ต้องการอาคารทีนี้การสร้างอาคารเนี่ยเราวางไว้แปดล้านกว่า
ครับผม ครับผม
ช่วงนั้นเราหาเงินได้ ประมาณแค่ไม่กี่แสน
ครับ
ก็มาจัดงานครั้งที่แล้วครั้งหนึ่งถ้าใครมีโอกาส
ครับ ครับผม
ได้มาร่วมงานของบ้านยูเตะ นะครับเราก็ได้มาประมาณล้านเศษๆแต่ก็มีพี่น้องเนี่ยโอนมาทางอะไรต่างๆจนกระทั่งเรามีประมาณสี่ล้านกว่า
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์
สี่ล้านกว่าก็สร้างโครงสร้างเนี่ยสำเร็จ
อัลฮัมดุลิลละห์
ก็คือได้ครึ่งทางแล้วก็ทำนี่แหละแต่ผมเชื่อนะครับว่าอย่างหนึ่งเนี่ย ความสำเร็จอันนี้มันมาจากดูอาของพี่น้องก่อน
อืมครับ
พี่น้องผมอยากจะฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะว่าพี่น้องคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ บางทีเราลืมไป เราจะเอาดูอาเนี่ยไปไว้ทีหลัง
อ่า
เอาดูอาเนี่ยไปขอตอนที่เราเนี่ยเจอปัญหาแต่จริงๆวิธีของมุสลิมเนี่ย
ใช่
มันต้องดูอาก่อน
ครับ
หมายถึงว่าขอจากอัลลอฮ์ก่อนให้อัลลอฮ์เนี่ยอนุญาตก่อน อัลลอฮ์สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะได้อาการเนี่ย เราบอกว่าเฮ้ยเราช่วยกันหาเงินให้ได้เยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้อาคารแต่จริงๆมุสลิมวิถีของมุสลิมจริงก็ขอให้อัลลอฮ์ให้อาคารกับเรา
อืม อัลฮัมดุลิลละห์
แล้วเราทำหน้าที่อัลลอฮ์จะส่งทางช่วยเหลือมา
อืม
อัลลอฮ์จะคิดให้เราเองว่า เราจะต้องไปหาเงินแบบไหนเราจะต้อง อันนี้คือสิ่งที่บางทีเราไม่ได้นึกเราอยากจะให้ลูกประสบความสำเร็จเนี่ยเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ก่อนแล้วเราทำไม่ใช่ว่าเราทำก่อนเหมือนเราเก่งอ่ะเรารู้โอ้ยลูกจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อ่าวางแผน
พอเจอปัญหาเราก็มายกมือขอดุอาแต่แทนที่เราจะขอก่อน
อืม อืม
อัลลอฮ์ขอให้ลูกฉันเป็นแบบนี้นะ
ครับ
อัลลอฮ์แนะนำฉันนะว่าฉันจะต้องเอาลูกไปเรียนตรงไหน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นหน้าที่ดูแลแล้วเราก็จะชี้ทางนำให้กับเรา
อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับหมดพอดีเลยเมื่อห้านาที
หมดพอดีอัลฮัมดุลิลละห์หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ โอเค
นะครับก็ฝากกับพี่น้องตรงนี้นะครับถ้าเดี๋ยววันนี้ มีช่วงไหนที่นั่น จริงๆรายละเอียดของบ้านยูเต้เนี่ยมีเยอะ มันก็อยู่ในหัวผมเยอะเหมือนกันอยากจะเอาออกไปบ้าง นะฮะคือเล่าให้กับพี่น้องฟัง เพราะว่ามันก็จะมีโอกาสนะครับก็ฝากกับพี่น้องก็ช่วยกันขอดุอาสำหรับงานวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ช่วยกันขอดุอา อัลฮัมดุลิลลาห์ยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับจริงๆก็ที่ครูอับดุลรอฮ์มานกล่าวมาเนี่ยก่อนจะมาเป็นวันนี้ได้ก็ ครูอับดุลรอฮ์มานเคยสอนไว้นะครับว่าจริงๆแล้วทุกๆการกระทำนั้นอยู่ที่การเนียดนะครับ
ครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์จนมาถึงวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมอบของรางวัลให้กับครูอับดุลรอฮ์มานนิดนึงนะครับเรียนเชิญฮะ
อ๋อมีของรางวัลด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเรียนเชิญครับ
ครับก็ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบารากาตูครับเรียนเชิญครับ
อ่ามอบของ ของที่ระลึกให้อาจารย์ โดยอาจารย์อนุรักษ์หวังเสรีนะครับ
อันนี้เป็น
ประธาน
บ้านแห่งรัก บ้านแสนอบอุ่น บ้านปลูกศรัทธา บ้านยูเต๊ะ